Light of Life Presented by การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย Perspective ร่วมกับกฟผ.ครับ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่ นั่นก็คือเขื่อนสิรินธรนั่นเองแหละครับ ที่แห่งนี้ปัจจุบันครับกำลังมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบไฮบริดที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก เป็นการรวมกันระหว่างพลังธรรมชาติที่มาจากแสงอาทิตย์ และก็พลังธรรมชาติที่มาจากน้ำเพื่อมาผลิตกระแสไฟฟ้าล่ะครับ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก จะเป็นยังไงมาติดตามชมกันเลยครับ และแน่นอนครับการที่เราจะไปชมสิ่งนี้ได้นะครับ เราก็ต้องให้หัวหน้าโครงการเป็นคนพาเราไปชมนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังรอเราอยู่บนเรือแล้วนะครับ พี่ชนินสาลีฉันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่บอกว่าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแบบไฮบริดมันเป็นยังไงครับ
คือเราได้เอาเทคโนโลยีแบบผสมผสานนะครับ ระหว่างตัวโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะครับ มาทำการผสมกัน ทางกฟผ.เนี่ยได้คิดค้นระบบควบคุมบริหารจัดการด้านพลังงานเดี๋ยวเรียกว่า Energy Management System ที่
EMS
ครับ EMS นะครับเข้ามาควบคุมนะครับสั่งการการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำและก็โรงไฟฟ้าพลังน้ำครับ
โอ้ นี่ข้างหน้านี่คือทุ่นนี่ใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับ ใช่ครับที่ตั้งอยู่ในมีทั้งหมด7เกาะก็ถ้าเกิดคิดเป็นสนามฟุตบอลก็10สนามฟุตบอลถ้ารวมตรงนี้ทั้งหมดก็70สนามฟุตบอล
โอ้
ตัวนี้เป็นสายเทมโปเราออกแบบให้วางสายข้ามไปที่เกาะนะครับแต่เผอิญทางชุมชนมองว่าอยากจะให้การไฟฟ้าเนี่ยนำสายเคเบิลตัวนี้ลงใต้น้ำเนื่องจากเขาจะได้สัญจรได้สะดวกตอนนี้ทางการไฟฟ้าก็ขุดเจาะลงไปใต้ชั้นดินแล้วมาโผล่ตรง cable link box ซึ่งเป็นจุดรวมสายทั้ง7เกาะนะครับแล้วก็ดำน้ำลงไปขึ้นฝั่งก็จะทำให้การสัญจรรอบๆพื้นที่เนี่ยได้ตามปกติ
นี่คือแผงโซลาร์เซลล์แบบไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เดิมทีก่อนมีแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่นี่ก็ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำอยู่แล้วป่ะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วกระแสไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานน้ำอย่างเดียวเนี่ยครับ
ครับ
เบื้องต้นมันไม่เพียงพอเหรอครับ
ก็เพียงพอในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในลักษณะของความเจริญของบ้านเมืองเนี่ยมันมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีพลังงานไฟฟ้าเข้ามาเสริมในระบบมากขึ้นนะครับอย่างโรงไฟฟ้าที่จะไปต่อไปเนี่ยเขาจะมีแบตเตอรี่ด้วย
อ๋อสามารถเก็บได้
นั่นก็คือหมายถึงว่าในต่อไปก็ผลิตไฟฟ้าเกินมาก็จะไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วก็เอามาใช้ในยามกลางคืน
อ๋อ
จะเป็นไฮบริดที่สมบูรณ์ ระบบผสมผสานเนี่ยเราต้องรักษาเสถียรไว้ก็คือว่าถ้ากลางวันเราผลิตอยู่แล้วมีเมฆก้อนเมฆมาบดบังปุ๊บพลังงานที่ผลิตได้มันจะหายไปส่วนหนึ่งเลยระบบจะต้องเร็วแล้วก็สั่งตัวโรงไฟฟ้าพลังน้ำเดินเครื่องขึ้นมาชดเชยให้ทันเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการสวิงของตัวระบบจะมีเซ็นเซอร์พยากรณ์อากาศก่อนจับว่า
ตัว โอ้โห
ณเวลาต่อไปเนี่ยมันจะมีก้อนเมฆเข้ามาบดบังพวกนี้นะครับเราจะมีเซ็นเซอร์แบบนั้น
โอ้โห โอ้โหคือไม่ได้รอให้เมฆบังก่อนนะผลิตเดินเครื่องตั้งแต่เมฆกำลังจะมาบัง
ใช่ ครับมีพยากรณ์อากาศก่อนว่ามันจะมาเมื่อไหร่ครับ
โอ้โห โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยฮะ
ครับผม โครงการนี้จะพัฒนาต่อไปนะครับตามแผน PDP 2018 การไฟฟ้าจะทำลักษณะประเภทแบบนี้โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์แบบทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำตามเขื่อนต่างๆของกฟผ.เนี่ย 2,725 เมกะวัตต์นะครับก็จะเกิดขึ้นในเขื่อนต่างๆโครงการนี้นำร่องครับถูกต้องครับ
แสดงว่านี่เป็นการนำร่อง จริงๆผมพามาอุบลทั้งทีผมอยาก รู้ว่าตรงนี้มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยไหม
ได้เลยครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่เป็นทางเดินชมธรรมชาติที่จะทำรายได้กลับมาให้จังหวัดอุบลและก็คนในพื้นที่นี้เขาสามารถนำผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรหัตถกรรมแล้วก็บริการนักท่องเที่ยวก็จะเป็นรายได้กลับมาชุมชนโดยตรง
โอ้โหวันนี้ผมขอบคุณพี่ชนินเป็นอย่างมากนะครับ
ครับผม
ที่พามาทัวร์พามาเปิดโลกและได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายมากไปกว่านั้นนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่คุณผู้ชมต้องอยากมาในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ชนินด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
หมดเวลาของ Perspective Light of Life ในสัปดาห์นี้แล้วล่ะครับที่ Presented by กฟผ.นะครับกลับมาติดตามกันในสัปดาห์หน้าครับว่า Perspective และกฟผ.จะพาคุณผู้ชมไปไหนกันต่อและจะได้ความรู้อะไรดีๆที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เราใช้กันอยู่ทั้งประเทศแล้วเจอกันครับ สำหรับแฟนรายการ Perspective ที่อยากจะไปเที่ยวตามรอยรายการ Perspective นะครับเรามีของรางวัลรอให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับกิจกรรม Perspective Light of Life ลุ้นรับหนังสือ EGAT Travel Guide ฟรีจำนวน 12 รางวัลนะครับติดตามได้ที่ Facebook Perspective TV ครับ